สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้พามาเดินเล่นอีกตามเคยนะคะ ออกกำลังกายนิดหน่อย อดอู้อยู่แต่ในบ้านเป็นเวลา สองสาม วันแล้ว วันนี้ท้องฟ้าก็ไม่แจ่มใสนะคะ ก็ยังครึ้มๆอยู่ แต่ก็รีบออกมา อยากออกกำลังกายด้วยล่ะ เพราะนั่งนานๆหัวเข่ามันจะดังก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก ก็เลยออกมายืดเส้นยืดสายสักหน่อย ไปกันเลยนะคะ ดูใบไม้เปลี่ยนสีสวยไหมข้างหลังสวยมากเลย เป็นช่วงนี้เป็นช่วงที่สวยมากเลยค่ะ ฤดูใบไม้ร่วง แต่อีกสักสองสามอาทิตย์นี้ก็ใบไม้ร่วงหมดต้น ก็จะเปลี่ยนเป็นสีขาวนะคะ ดูสิคะเพื่อนๆ มีทุกหนทุกแห่งเลย ต้นไม้เปลี่ยนสี สวยมาก ต้องรีบชมเชยก่อนที่มันจะร่วงหมดต้น ท้องฟ้าครึ้มๆแต่ก็มีแดดนะคะ ถ้าเราพูดถึงประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ทุกคนอาจจะนึกถึงเทือกเขาแอลป์ ช็อกโกแลต ชีส นะคะ หรือไม่ก็นาฬิกาโรเล็ก พี่อินคิดว่าธรรมชาติเมืองสวิตเซอร์แลนด์นี่สวย สวยเหมือนสาวชาวเมือง มีเสน่ห์ สวยทุกวัน ถึงจะเป็นที่เดิมๆ แต่ก็สวยทุกวันนะคะ เพื่อนๆคงไม่เบื่อนะคะ เพื่อนๆว่าไหมคะ การออกกำลังกายเนี่ยดีต่อใจจริงๆเลยค่ะ ได้รับอากาศบริสุทธิ์ แล้วก็ได้ดูธรรมชาติสวยงาม แล้วก็ได้พลังขาด้วย ท้องฟ้า มันครึ่งแดดครึ่งเมฆ แต่มันออกมาดูดีนะ ประเทศสวิตเซอร์แลนด์เป็นประเทศเล็กๆนะคะ เพื่อนๆ มีประชากรก็ประมาณ แปดจุดเจ็ด ล้านคนนะคะ แล้วก็พื้นที่ทั้งหมดก็แค่เท่าไหร่ ถ้าจำไม่ผิดนะ หนึ่งหมื่นสี่พัน ตารางกิโลเมตร ไม่แน่ใจนะคะ ไม่แน่ใจ อาจจะผิดพลาดก็ได้ค่ะ ใครๆที่อยากเข้ามาทำงานประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะ พี่ยังขอบอกเลยว่าประเทศสวิตเซอร์แลนด์ไม่มีโควต้ารับ คนงานเข้ามาทำที่นี่นะคะ ถ้าใครหลอกคุณว่าไปทำงานที่สวิตเซอร์แลนด์นะคะ อย่าเชื่อเด็ดขาดนะคะ คนที่สามารถเข้ามาทำงานที่นี่ได้ก็มี หนึ่ง ติดตามพ่อแม่ สอง แต่งงาน สาม สายอาชีพ สายอาชีพที่มาง่ายที่สุดก็คือ อ่า เป็นพ่อครัวแม่ครัวที่เจ้าของร้าน เปิดร้านอาหารไทย เขาจะเดินเรื่องเอาคุณมาถูกต้องตามกฎหมาย บางคนคิดง่ายๆว่าไปตายเอาดาบหน้า ไปแล้วไปหางานเอาข้างหน้า อย่าทำนะคะ อย่าทำ ไม่มีใครรับคุณ โดยที่คุณไม่มี permission สำหรับอาศัยอยู่นะคะ เขาจะไม่รับคุณเด็ดขาด ทำเข้าทำงานมืด คนที่รับคุณจะมีความผิด สามารถถึงขั้นปิดกิจการของของเขาได้ด้วย แล้วคุณก็เหมือนกัน คุณก็ต้องมีโทษ ที่เข้ามาแล้วมาหาทำงานลับๆ ถ้าใครบอกคุณว่าไปทำงานประเทศสวิตเซอร์แลนด์ อย่าเชื่อเขาเด็ดขาด มาเที่ยวมาเที่ยวได้ ถ้าคุณมีญาติพี่น้องมาได้ค่ะ ญาติพี่น้องรับรองมามาเที่ยว หรือมาหาคนแต่งงาน นั่นก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะ อุ้ยเห็นเป็ดน้ำไหม อุ้ยบินกันเป็นฝูงเลย หาอาหาร ชอบท้องฟ้า ท้องฟ้ามีแดด ครึ้มเมฆครึ้มฝน สวย นกบินเป็นสายเลยเพื่อนๆเห็นไหม อู้คงจะไกลไปมั้งเพื่อนๆอาจจะไม่เห็น ดูสิ โอ้ สวยงาม ตอนนี้ก็จะพอแล้วค่ะ เหนื่อยแล้ว จะเดินกลับบ้านแล้ว ไว้เจอกันคราวหน้านะคะ บ๊ายบาย ดูวิวข้างหลังสิท้องฟ้า อืม ท้องฟ้าระเบิด สวยมากเลย